เอาละครับสวัสดีครับผมผมจะมารีวิวคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับผมก็เล่นได้ผมก็ผมจะมา เล่นเกมรถนะครับ ผมเล่นได้อ่ะ ผมก็เลยนะเอ้ย เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆโอ้ยไม่ถึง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 ไปไปไป เอามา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 ไปเลยสามสองหนึ่งไปไป นี่ ผมทำได้นะครับผมก็ เล่นสนุกมากนะครับ การคอมพิวเตอร์ ผมสามารถดูได้แล้วครับ มาเออเออเยอะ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  เออ ยา ทำได้นะครับ ดูผมจะมา เดี๋ยวเดี๋ยวทำนะก่อน นี่เราชนะแล้วเปิดกล่องได้ นี่เรามีเงิน นี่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 เรามีเงินเยอะแล้วครับ มามามาข้อต่อไปเล่นอีกนะครับ สามสองหนึ่งไป เอา เฮ้ยเอา ทำไมครั้งอ่ะเออแย่มันเล่นเป็นเล่ เอ้ยหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย้ เนี่ย เอา อะไรเนี่ย ได้แล้วเราก็ได้เลยนะครับ ไปเลยเอารถไหนรถนี้แหละ ไป เฮ้ย เอา ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ เอา เฮ้ยมันค้างอ่ะ กดฉันไม่ออกเลยเอ้ยไปก่อน ทำไมมันค้างเนี่ย คอมพิวเตอร์อ่ะมันค้างเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ย อืม เย้ย โถ่ เราชนะโอเคแล้วลืมกดไลค์กดได้นะครับบ๊ายบายโยเอานี่ออก เอาไป พอแล้ว